สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายสัปดาห์กันอีกครั้งนึงค่ะ ครั้งนี้เป็นของประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 1 ธันวาคม 2567 การดูดวงก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมดนะ มิได้ดูส่วนตัว จะทำให้คนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ก็ขอแนะนำหลักธรรมะ เช่นหลักวิหาร4หลักทิป่า4มรรคมีองค์8หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินนะคะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราก็ดูว่าในสัปดาห์นี้ไพ่เขาอยากบอกอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเลือกกันมา3ใบ ไพ่นี้ทำการสับไปแล้วนะคะเดี๋ยวมาเลือกกัน ใบที่1มฤตยู ใบที่2พระเสาร์ ใบที่3พระพุธกับพระเกศ ทีนี้เราอ่านตามหน้าไพ่กันนะคะ ขออธิบายพระมฤตยูกับพระเกศก่อนนะ พระมฤตยูกับพระเกศเนี่ยเขาจะเกี่ยวข้องเรื่องของสิ่งลี้ลับหรือศาสตร์ลี้ลับก็ได้นะ และทีนี้ มฤตยูเองเป็นเรื่องของอะไร ในสัปดาห์นี้คิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในการงานคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นยังไงเนี่ยก็คือต้องดูนโยบายของแต่ละคนนะคะ แต่ละบริษัทด้วยต้องบอกงี้ รวมทั้งสัปดาห์นี้ในเรื่องการงานคุณก็ต้องมีความเหนื่อย ต้องอดทนหน่อย ปัญหาต่างๆจะผ่านพ้นไปด้วยดีได้ หรือบางคนเนี่ย การงานคุณอาจจะมีการติดต่อสื่อสารการเดินทางเกิดขึ้น หรือ มีการใช้สื่อ ออนไลน์เกิดขึ้นด้วยก็ได้นะคะ ทีนี้นะก็มองว่า ในการสื่อสารการเดินทางต่างๆเนี่ยระวังไว้นิดนึงเห็นไหมคะว่ามี สายฟ้ามา ทะลุที่เอกสารเนี่ยก็คืออะไรอ่ะดาพุทธเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆคำพูดการเจรจาการใส่ร้ายป้ายสีการติฉินนินทา การพูดจาหลอกลวงก็ได้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารเองก็ต้องระมัดระวังว่ามันจะมีเอกสารอะไรเกิด ข้อผิดพลาดอะไรต่างๆเรื่องตัวก็ด้วย เนื้อหาในเอกสารไหมเอกสารสัญญาในที่เนี้ยระวังนิดนึงทำอะไรเราก็ ตรวจทานให้เรียบร้อยจะได้มีปัญหาเกิดขึ้น หรือบางคนเนี่ย อาจจะมี เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร ทีนี้เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดบอกว่า ในหน้างานของทุกคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ อันนี้ต้องดูกันดีๆนะ รวมถึง บางคนการงานคุณต้องเป็นการ เกี่ยวข้องของ เทคโนโลยีก็ได้ เกี่ยวข้องในเรื่องของสิ่งลี้ลับศาสตร์ลี้ลับก็ได้ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่อง วัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง รวมถึงเกี่ยวข้องในเรื่องของ พวก โรงงานอุตสาหกรรม หรือ คนขาย ของโบราณ วัตถุโบราณต่างๆ เกี่ยวข้องพวกประวัติศาสตร์ต่างๆก็ได้ รวมถึงคนที่ เกี่ยวข้องกับการคนที่รับซื้อของเก่า ทีนี้ก็ต้องดูอีกว่า แต่ละคนเนี่ยหน้างานคนเป็นเรื่องอะไร แต่ก็ระมัดระวังกันว่า บางทีเนี่ยถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหานี่นะ คุณก็ต้องระวังว่างานคุณจะต้องมีการแก้ไขเกิดขึ้น อาจจะทั้งเรียกทำให้มีความเครียดเกิดขึ้นได้เหมือนกัน มีความวิตกกังวลเรื่องของการงานว่าเฮ้ยฉันจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ไหม ทีนี้ก็เลยว่าถ้ามันมีการแก้ไขปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยนะมองว่า ให้ ใจเย็นอย่าใจร้อน ค่อยๆแก้ไขไปปัญหาตรงนั้นน่ะมันจะได้รับการคลี่คลายเกิดขึ้นได้หรืออะไรเป็นปัญหาที่เราไม่รู้สมมติ ตรงนี้ปัญหาตรงเนื้องานเนี่ย เราทำแล้วเรามันแก้ไม่ได้สิเราไปหาคนที่ปรึกษา ที่เขารู้ในเรื่องพวกนี้คุณจะได้รับความช่วยเหลือเกิดขึ้นได้ หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาคนอื่นอยู่แล้วเนี่ยในอาทิตย์นี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยอาจจะมีคนเข้ามาให้คุณช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆก็ต้องไปดูนะว่า แก้ไขปัญหาเรื่องอะไรบ้างของแต่ละคนอย่างเช่นบางคนถ้าอย่างเงี้ยถ้ามองว่า ดาวพุธอะเกี่ยวคำพูดเนี่ยบางคนอย่างคนที่เป็น นักพยากรณ์ต่างๆหมอดูหรือไพ่ยิปซีเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาใช้บริการคุณก็ได้มาถามปัญหาคุณช่วยดูให้หน่อยเป็นยังไงอะไรช่วงนี้มีปัญหาอะไรขึ้นไหม มันก็เป็นตรงนี้อีกรวมถึงคนที่ทำสื่อออนไลน์เองก็ควรระมัดระวังเรื่องการคอมเมนต์จากคนอื่นเห็นไหมเพราะว่ามีสายฟ้ามา ทะลุที่ตัวเอกสารหรือคำพูดเนี่ย เราก็ระวังว่าเราอาจจะมีใครคอมเมนต์ให้เรา ไม่ไปในทางที่ไม่ถูกใจเราเองเนี่ยมันก็ไปห้ามเขาไม่ได้แต่คือห้ามได้คือห้ามที่ตัวเองเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปใส่ใจอะไร หรือคุณจะบล็อกไปก็ได้ อันนี้คือต้องเป็นการ หน้างานของตัวคุณว่าคุณจะแก้ไขปัญหากันเองยังไงนะ แต่น้ามองอย่างนี้ว่าถ้ามีใครมาคอมเมนต์อะไรคุณเนี่ย คือเราไม่ต้องไปตอบโต้ใดๆทั้งสิ้น มันก็จะไม่เกิดปัญหาใหญ่โตได้ อันนี้คือตามหน้างานของแต่ละคนนะคะ ทีนี้น้าก็มองว่าถ้าในเรื่องของทั่วไปเนี่ย บางคนอาจจะมีการฝันไปที่แปลกๆ หรือ ฝันเกี่ยวเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ หรือฝัน ในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไร สิ่งลี้ลับอะ ทีนี้อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพราะว่าก็ไม่ได้สักคนที่จะฝันในเรื่องพวกนี้ได้นะ สัมผัสในเรื่องพวกนี้ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องดูกันไปนะคะ ของแต่ละคนก็ว่าไปตาม หน้างานเลย ทีนี้ เรามาเรื่องการเงินบ้าง การเงินเนี่ยน้ำมองว่าคุณจะได้เงินจาก ได้เงินจากการงาน ได้เงินจากคำพูด ได้เงินจากความขยัน ความอดทนคุณเองแหละ ความเหนื่อย ความอดทนคุณน่ะ จะทำให้เกิดได้เงิน บางคนน่ะ การเงินจะได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือสิ่งลี้ลับก็ได้ อันนี้คือ ต้องบอกก่อนนะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ไม่ได้สักทุกคนนะที่จะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งลี้ลับเนี่ย หรือบางคน ได้จากความฝันแปลกๆที่บอกอะ แล้วก็ ให้ระมัดระวังเรื่อง ค่าใช้จ่าย ในเรื่องของอะไรอะ การซื้อของออนไลน์เอง การซื้อเครื่องมือสื่อสาร ซื้อเทคโนโลยีใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ รวมถึงปัญหา หนี้สินก็ได้ อันนี้ก็ต้องดูแต่ละคนนะ หรือบางคนอาจจะหมดไปการเรียกสายมู บูชาวัตถุมงคลต่างๆของแต่ละคนนะคะ ในอาทิตย์เนี่ยนะก็รู้ว่าแต่ละคนจะเป็นเรื่องอะไร แต่มองว่าการเงินแบบที่บอก คุณจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ อยู่อันเนี้ยต้องบอกว่านะ สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินเนี่ย จะอยู่ที่บุญกุศลของแต่ละคนที่คุณทำมา แล้วคุณมีก็ได้ คุณได้ทำความดีได้ช่วยเหลือคนอื่นเขาเยอะเนี่ย ถ้าการเงินคุณมีการติดขัดเกิดขึ้นเนี่ย อย่างเงี้ย นะคิดว่า คุณจะได้รับความช่วยเหลือ อาจจะเป็นคนมาช่วยเหลือคุณเองก็ได้ หรือ คุณไปเสี่ยงโชค คุณ มีโอกาสที่อาจจะถูกรางวัลก็ได้ อันนี้คือก็ต้องดูของแต่ละคนเลยว่า บริบทชีวิตคุณน่ะ เป็น ทำบุญมาไหม ช่วยเหลือคุณมาบ้างไหม อันนี้ต้องไปดูด้วยนะคะ ทีนี้เรื่องของความรักมั่ง ความรักเนี่ย คนมีคู่เนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของ การหึงหวงกันเกิดขึ้น หรือความเครียดวิตกกังวลของคู่ครองคุณเองอะ และแม้ระวังเรื่องของคำพูดของทั้งสองฝ่าย ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคิดว่าคำพูดเนี่ยคืออยากให้พูดจากันดีๆมีเหตุและมีผลเนี่ย ปัญหาตรงนั้นน่ะมันจะคลี่คลายไปทางที่ดีได้นะคะและเรื่องการหึงหวงด้วย ในกรณีที่มีการหึงหวงเนี่ยนะมองว่าอย่างนี้ ถ้า คุณติดต่อประสานงาน กับ เรื่องงานเนี่ยหรือเรื่องอะไรตาม ต่างๆก็ตามเนี่ยถ้าคุณได้คุยกับเพศตรงข้ามเนี่ยคุณก็ต้องวางระยะห่างให้ชัดเจน วางตัวให้ดีปัญหาการหึงหวงเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะ อันนี้อยู่ที่คนสองคนนะคะที่ต้องช่วยกันว่า ดำเนินชีวิตคู่ ให้ไม่ก็ว่า เข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยปัญหาเรื่องพวกนี้มันจะไม่เกิดขึ้นทันทีเลย แต่ที่เรามองคนโสดบ้างคนโสดเนี่ยคุณอาจจะเจอจากสื่อออนไลน์เองหรือเจอจากไหนอ่ะ จาก การติดต่อสื่อสารการเดินทางก็ได้แล้วคุณที่คุณเจอเนี่ยอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ชาวต่างชาติก็ได้แต่คนคนนี้ เขาจะมีลักษณะค่อนข้างขี้ผลขี้หึงด้วยนะ อันนี้บอกก่อนนะคะเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะเพราะนั้นไม่รู้ว่าในชีวิตจริงของแต่ละคนเนี่ยคุณจะเจอคนแบบไหนแต่เพียงว่า มีดาวเสาร์เข้ามาด้วย ควรใช้ระยะเวลาในการศึกษาดูใจกันให้ดีๆ ดาวเสาร์เนี่ยก็คือพูดง่ายว่า ควรน่าจะใช้ ถ้าคุณเจอในอาทิตย์เนี้ยควรจะใช้ระยะเวลาสัก2 ปีครึ่งได้ไหม ดาวเสาร์อะระยะเวลาการโคจรคือ2 ปีครึ่งนะหรือว่าสัก2 ปีครึ่งคุณลองดูใจกันให้ดีๆกัน คุณอาจจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างก็ได้บางที2 ปีครึ่งเองเนี่ยเรายังไม่เห็นเลยว่าคนคนนี้เป็นคนยังไงอีก เป็นคนนิสัยใจคอยังไงจริงๆแล้วอ่ะคือก็ต้องดูของแต่ละคนนะคะ ถ้าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคุณก็ดูว่าเขาเลิกกับคนเก่าของเขาแล้วหรือยังถ้ายังไม่เลิกเนี่ยนายคิดว่า ควรตัดทิ้ง จะได้มีปัญหาตามมา ต่อให้ถูกใจยังไงอ่ะนายคิดว่าควรตัดทิ้งนั่นแหละอันนี้คือต้องไปพิจารณากันเองนะคะทีนี้ในเรื่องของสุขภาพบ้างก็ต้องระวังเรื่องของ โรคภายในโรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยูเองการเวียนหัวหมุนหู เวียนหัวบ้านหมุน หรือ ฟันเข่ากระดูกโรคเกาต์เส้นประสาท แล้วก็ความเครียดความวิตกกังวลต่างๆแขนปากกระเพาะท้อง ตามหน้าไพ่สัปดาห์นี้ก็มีแค่นี้นะคะยังไงก็เจอคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามากดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนได้พบแต่ความดีไม่ความทุกข์ ถ้าในคลิปนี้มีเสียงอะไรก็ต้องขออภัยมาที่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ